สวัสดีครับเช้านี้วันที่ 24 มีนาคม 2565 นะครับ ทีม De La Cruz นะซึ่งมีนุศราต้อมคำเป็นมือเซตก็เอาชนะทีมของ Valentin-Anderson ไปอย่างสุดมัน 2-1 เซตด้วยกัน และที่สำคัญคือพาดหัวข่าวนะโอ้โหลงบอกว่า De La Cruz แฟร์สแล้วก็นุศรานะฮะแม่นำทีมนำชัยชนะมาสู่ทีมนะโดยการเอาชนะทีมของ Valentin-Anderson ไปนะอันนี้ก็ดังเลยทีเดียวนะสำหรับนุศรานะพาดหัวข่าวเลยทีเดียวว่าเป็นแกนนำสำคัญนะฮะในการนำทีมสู่ชัยชนะนะฮะอันนี้ก็เป็นภาพการแสดงความยินดีนะฮะหลังจากที่ชนะแล้วนะฮะในนี้ไม่มีนุศรานะฮะแต่ซูนี่ก็โอ้โหยิ้มล่าเลยนะฮะชีล่านี่ดีใจอย่างสุดฤทธิ์สุดเดชเลยกันทีเดียวนะนี่ดูคะแนนครับคะแนนนะฮะเซตแรกเนี่ยทีม De La Cruz เอาชนะไป 25-23 นะเซตที่ 2 25-20 แล้วก็เซตที่ 3 นี่สุดมันนะฮะแต่ก็แพ้ไปนะ30-32 นะฮะโอ้รวมคะแนนแล้วนะฮะทีม De La Cruz ก็คะแนนรวมเอาชนะไป 80-75 คะแนน คราวนี้มาดูต่อนะฮะว่าภาพรวมของการแข่งขันเกมนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับสองเซตแรกเนาะก็ชนะไปแต่เซตสุดท้ายนี่โอ้โหทีม De La Cruz ก็แพ้ไป 30-32 บุดวิดนะฮะนะเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมเนี่ยทีมก็ชนะไปรวมได้คะแนนไปทั้งหมด 140 คะแนนนะครับเอามาดูกันว่า De La Cruz เนี่ยทำไปกี่คะแนน De La Cruz ตบไป 22 ครั้งโอ้ขุดไป 18 ครั้งนะฮะได้คะแนนไป 359 คะแนนนะในขณะที่แฟร์สนะฮะก็ตบไป 14 นะฮะโอ้นี่ก็ขุดเก่งนะฮะ 12 ครั้งนะฮะได้คะแนนไป 342 ในขณะที่นุศรานะฮะทำไปได้ 45 แอสซิสต์แล้วก็ <coughs> ได้คะแนนไป 283 คะแนนนะซึ่งถือว่าเป็นแอสซิสต์ที่สูงที่สุดนะในการแข่งขันครั้งนี้นะครับนะในซีซั่นนี้นะยังไม่มีใครทำลายแอสซิสต์ตรงนี้ได้นุศราทำได้สูงสุดณตอนนี้คราวนี้เรามาดูว่าผู้เล่นทรงคุณค่ามีใครบ้างนะฮะคนที่ 1 อันดับที่ 1 ก็คือ De La Cruz นะฮะได้มา 60 คะแนนนะผู้เล่นทรงคุณค่าคนที่ 2 ก็คือเอรินแฟร์สได้ไป 40 คะแนน แล้วก็นุศราต้อมคำเป็นผู้เล่นทรงคุณค่าลำดับที่3นะฮะได้ไป 20 คะแนนอ่ะไปดูคลิปกันครับ
We help each other, okay?
Yes.
If you see something, you tell me, okay?
Yes, if I see middle blocker, what they're doing, how they're moving, all that.
Okay. Okay, thank you. Nati, she's a back row and she set the ball over. Yeah, right? You ask. And free ball, we go cross, okay? Only free ball, okay? Good. With the ball back, I give you high, okay?
Yeah, perfect. I have time.
Yep,
Now serving for Team De La Cruz.
The Lions. Good contact there, Doug. Little shot, McCage throws it back. Betty. No. That's how we started this. Long rallies. Getting a long one at the end. Who's got the gas left? Lishman with a lip. Free ball, got to put it away. Betty inside, soft touch for the winner.
What, Max, what can he serve, huh? It's a great top spin.
Oh, yeah, indeed. Backslide good from McCage. Everyone, I don't know.
You send me some good ones.
Yeah.
Olympics, we'd have a fire-up song on the way to the gym every day.
I like the man.
The man's a good one.
Yeah, the man is a good one. The Lions. Good contact there, Doug. Little shot, McCage throws it back. Betty. No. That's how we started this. Long rallies. Getting a long one at the end. Who's got the gas left? Lishman with a lip. Free ball, got to put it away. Betty inside, soft touch for the winner.